วันนี้ก็มาอยู่ที่ฟาร์มเห็ดเพชรวิหาร เพชรวิหารที่บอกว่าจะเป็นพันธมิตรหลักในการทำเชื้อ มาดูสิห้องเนี่ยยาวเลี้ยงยาวเหยียดเนี่ยเป็นโรงเลี้ยงพอเลี้ยงเห็ดฟางหมดนะฝั่งโน้นก็ใช่ ฝั่งโน้นก็ใช่ฝั่งนี้ก็ใช่ ด้านโน้นเป็นโรงเรือนเลยโรงเรือนที่เราทำเชื้อเดี๋ยวค่อยพาไปดูแต่ไปดูว่า1อำเภอ1ฟาร์มฟาร์มเห็ดบอกทุกอำเภอเราต้องมีเห็ดฟาง เห็ดฟางคือเห็ดประจำชาติมาดูว่าเลี้ยงกันง่ายๆเลี้ยงกันยังไงมาดูนะห้องแบบนี้เราก่อขึ้นมาปิดที่หมดเวลาเราอบไอ้น้ำจะได้อบได้ทำสแลนทำหลังคาทำให้อบร้อนเวลาเผาสังกะสีลงมามันมีความร้อน อัดลงมานะทุกอย่างเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ เดินเข้ามาข้างในก็จะเป็นอับชื้นนะอับชื้นก็จะมีอากาศอับอันนี้จะเป็นโรงไม้ไผ่นะ หลักการนะอยากทำให้ง่ายอยากทำให้ ง่ายๆอ่ะคืออย่าพยายามใช้อาหารเสริมได้มากมายใช้ฟางข้าวใช้ทลายปาล์มใช้ ไอตัวของกากมันสำปะหลังก็ได้ เรียนรู้วิธีบ่มฝ้ายหน่อย เรียนรู้วิธีบ่มฝ้ายเรียนรู้วิธีหมักฝ้ายใช้ปุ๋ยอินทรีย์หน่อยใช้ตัวของการบ่มด้วยลำซะหน่อยแล้วเอามาขึ้นนี่ใช้เชื้ออย่างเดียวเนี่ยเห็นไหมเห็ดก็จะออกดอกกันเป็นแบบนี้ไปไม่หมด เนี่ย นี่คือเห็ดฟาง โรงเรือนอย่าทำใหญ่ผมบอกว่าโรงเรือนทำบานแบบนี้ก็ถือว่าใหญ่นะทำสัก2เชียว3เชียวพอแล้ว เลี้ยงให้ได้เลี้ยงให้เป็น เพาะให้ได้เพาะให้เป็นเห็ดฟางก็จะออกเต็มไปหมด การที่เราจะอยู่วงการเห็ดฟางได้หรือ1อำเภอ1ฟาร์มการเพาะเห็ดเห็ดเรามีตั้งหลายตัวเห็ดเศรษฐกิจมีเห็ดฟางเห็ดนางฟ้าเห็ดขอนวันนี้เปิดตำราแรกคือเห็ดฟางเรามีความร่วมมือกับ ทาง ทีมงานของเพชรวิหารจับมือกันเราจะเดินหน้า1อำเภอ1ฟาร์มผมจะให้เราพวกเราเลี้ยงไม่เยอะหรอก แต่อยากให้ทำเป็นเชิงธุรกิจ ไปจนครบวงจรจนแปรรูปนะฝึกทำ เนี่ยเห็ดสวยๆนี่ขึ้นไปไม่หมด อุณหภูมิห้องนี้มีความอับชื้น ห้องนี้มีอุณหภูมิน่าจะอยู่ประมาณ 38-40 องศาอะไรอย่างเงี้ย ร้อนชื้น เห็ดร้อนชื้นเป็นแบบนี้ การระบายอากาศต้องวางให้ดี เราทำบางทีเราทำหน้าตรงหน้าต่างระบายอากาศให้ดีจะเข้ามาเก็บยังไงก็ตามเปิดประตูให้โล่ง นะ ธรรมชาติมีศัตรูหมดผมไม่ได้บอกว่าทุกอย่างต้องดีนะอย่างเงี้ยตระกูลของพวกไรตระกูลของพวกไรตระกูลของพวกมันมีหมดแหละ เกษตรกสิกรรมธรรมชาติมีทุกอย่าง แต่ผมบอกว่าการทำเห็ดฟางมันเป็นเห็ดประจำชาติถ้าเราทำได้ดีเลี้ยงให้ได้ดี เห็ดฟางไม่เคยต่ำกว่ากิโลละ100ถ้าเราทำได้ดีทำได้เยอะมันก็เป็นอาชีพหลักอาชีพที่รวยที่สุดในโลกในการทำเกษตรรวยเร็วที่สุดในโลกของการทำเกษตรเขาบอกเห็ด วันนี้เรากินต้มยำไม่มีเห็ดฟาง วันนี้เราเข้าไปกินฟาสต์ฟู้ดหรือไปกินร้านสุกี้ดังๆ เห็ดฟางขายแพงมาก เลี้ยงกันหนึ่งอำเภอหนึ่งฟาร์มนะกับผมร้านเกษตรสัมพันธ์ ผมสัมพันธ์ พิพัฒน์วรการ พันธมิตรหลัก เห็ดฟางคือ ฟาร์มเห็ดเพชรวิหาร เดี๋ยวสอนนะทุกอย่าง ใครสนใจโครงการนี้มาว่ากันนะ